นะ จะทำอะไรเอ่ย <laughs> คลิปเดียวที่หัวดำๆแล้วย้อมผมย้อมเองครับเละเลย เพิ่งจะหายไปแล้วนะ อ่ะ จ่าทำอะไรนะครับ วันนี้นะครับ ชีวิตประจำวันของจ่าหลังจากเสร็จงานนะวันนี้วันศุกร์เนาะเลิกเร็วหน่อยนะครับ ก็ พอดีน้องเขาสั่งให้ประกอบเปให้นะครับหนึ่งชุดนะครับหนึ่งชุด โดย น้องบอกว่า ให้พร้อมติดตั้งผูกนอนได้เลย ก็เลยจัดให้นะฮะจัดให้ส่วนเรื่องราคาก็มาคุยกันเนาะแล้วก็นั่นนะครับก็บอกไปแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นการเตรียมเชือกเตรียมอะไรต่างๆนะครับ โดยจะเตรียมเชือกให้ละนะ เชือกนี้นะจะเป็นเชือกชนิด webbing จะไปได้มานะครับ จะเป็นเชือก webbing โดยมีไส้ใยสังเคราะห์พิเศษด้วย ซึ่งรับน้ำหนัก ได้เยอะนะครับ ได้เป็น 2-3 กิโลนิวตันเลยนะครับ แต่ใน เรียกอะไรวะ เรียกในข้อมูลเนาะเขาแจ้งว่ารับได้ 5 กิโลนิวตัน แต่จะลดนะครับลองลดครึ่งหนึ่งนะ 2-3 กิโลนิวตันนะ2-3 กิโลก็ตีไป 300 โลอ่ะมาเชือกเส้นนี้รับหนัก2เส้นรับไปเลย 600 โล แถม carabiner อีกมี carabiner อีก 12 กิโลโอ้ไม่ต้องห่วงเลย นอน 10 คนไปเลยนะ <laughs> ถ้าเปไม่ขาดนะเชือกเส้นนี้ไม่ขาดแน่นอนนะ จ่าก็ เริ่มประกอบเริ่มทำเชือกทำอะไรก็ซื้อเชือกมาเป็นม้วนเป็นอะไรนะครับ เชือก webbing เป็นเชือกแบน มา ขั้นต้นไหนๆก็ไหนๆละ ขออธิบายเกี่ยวกับเชือก webbing หรือเชือกแบนนะครับเชือกแบนที่เราเห็นกันทุก เนี่ยไอเชือกที่เราเห็นกันเชือกแบนเชือกอะไรมันมีเยอะ มีหลายอย่าง จะมาอธิบายให้ฟังชัดๆเลยวันเนี้ย นะ เชือก webbing มันทำไมเรียกเชือก webbing มันมีหลายอย่างไอตัวเนี้ยเห็นไหมแต่ตัวเนี้ยมันไม่มีไส้นะ แต่อันนี้มีไส้ใยสังเคราะห์พิเศษ เห็นไหมครับ ความแตกต่างมันก็เยอะหลายอย่างแล้วมีเชือกที่มีตัวเร่งตัวอะไรนั่นอีกเยอะเชือกรัดของเห็นไหมครับ นั่นก็เป็นเชือกแบนเหมือนกัน ทำไมถึงเรียกเชือกแบนเพราะมันแบน มันแบน นะมันแบนมันแบนแต๊บเลยเห็นไหม แล้วแต่ชนิดแล้วแต่ขนาดนะครับ แล้วแต่ วัสดุที่ผลิตด้วยนะครับ แต่นะครับในลักษณะเดียวกับ เชือกกลมนะครับวัสดุเช่นเดียวกัน ชนิดเดียวกัน ขนาดเท่ากัน กับเชือกกลมนะเชือกแบนจะรับน้ำหนักได้เยอะกว่านะครับ10 เท่าเลย เยอะกว่าเชือก ถ้าหากเชือกกลมขนาดนี้ แต่เชือกแบนขนาดนี้ เชือกแบนจะรับน้ำหนักมากกว่าเชือกกลม10 เท่า นะเพราะอะไรนะเพราะว่าเชือกแบนนะครับหรือที่ฝรั่งเรียกว่าเชือก webbing นะครับมันเป็นการถัก ทอทั้งสายนะครับไม่มีตัดต่อไม่มีต่อไม่มีเย็บเชือกมันยาวขนาดไหนมันก็ถัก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 ยาวขนาดนั้นทั้งเส้น สมมุติเส้น เส้นไหนเนาะ เส้นเนี้ยที่จ่าตัดออกมา เห็นไหมครับ จ่าตัดมามันถัก ทอครับเป็นเส้น เป็นสายยาวทั้งเส้นเลย นะครับเส้นนี้ยาว3 เมตรมันก็ถักยาวแต่ต้องไม่รู้กี่เส้น ที่มันถักอยู่นะครับมันไม่รู้กี่ร้อยเส้นมันเยอะมาก เห็นไหมครับในเนี้ยมันใยสังเคราะห์ที่มันถักมันทอกันเป็นสาย เห็นไหมลักษณะวัสดุของแต่ละชนิดมันไม่เหมือนกัน อันนี้ได้อีกอย่างหนึ่งเห็นไหมครับ ถักทอเป็นสายอันนี้ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับจะมีใยสังเคราะห์ที่ เหนียว และทนมากกว่ากัน ชนิดนี้ มีใยสังเคราะห์ด้านในด้วยเห็นไหมครับซึ่งจะมีรับแรงดึงเพิ่มขึ้นมาอีก นะครับ นี่คือเชือก webbing หรือเชือกแบนนะครับ webbing นะครับเชือกแบน ซึ่งมันสามารถรับแรงดึงนะครับ ได้มากกว่าเชือกกลม 10 เท่านะครับแต่นะครับ ลักษณะของ วัสดุที่ใช้ผลิต อย่างเช่น เป็นเชือก อะไรเอ่ยเชือกไหน ถ้าหากเป็นเชือก ไดนีมาแบบนี้ เชือกชนิดนี้ก็ไปเทียบไม่ได้เพราะว่าเนื่องจากวัสดุมันต่างกัน เห็นไหมครับเชือกวัสดุอันเนี้ยเป็น วัสดุใยสังเคราะห์ชนิดพิเศษ นะครับชนิดพิเศษที่รับแรงดึงได้มากที่สุดในบรรดาเชือก อันนี้ก็เช่นเดียวกัน แต่มันได้มันน้อยนิดเดียวเองเห็นไหมอันนี้มาทั้งเส้นเลย นะครับเนื่องจากเป็นวัสดุที่ใช้ น่าจะงบประมาณเยอะนะครับในการผลิตนะมา ลิงก์ที่จ่าลงไป หมดแล้วร้านนั้นขายหมดแล้ว รอบที่2นะที่เขาจำหน่ายหมดแล้วนะครับเขาลงไว้แล้วสินค้าหมดจ่าจะเข้าไปซื้อเหมือนกันสินค้าหมด มานะครับ ก็นี่คือเชือกแบน นะครับเชือกแบน นะครับ อันนี้อีกอย่างหนึ่ง จะให้ดูนะครับ ไอ้เชือก static เชือก dynamic อะไรพวกเนี้ยมันก็ใช้องค์ประกอบของเชือกแบนในการห่อหุ้ม ถักทอหุ้มเส้นใยสังเคราะห์ด้านในเช่นเดียวกัน แต่ใช้ในการถักทอรัด พร้อมกับเชือกด้านในจากโรงงานที่ผลิตเลย เห็นไหมครับ ซึ่งเกิดความแน่นและแข็งแรงทนทานมากในระดับของเชือกชนิดนี้แต่ละขนาดแต่ละไซส์ นะครับเห็นไหมมันมีองค์ประกอบของเชือก webbing เข้าไป ถ้าเราถอดไส้ออกมันก็จะกลายเป็นเชือกแบนเป็นเชือก webbing ธรรมดานี่แหละครับนะครับไอเชือกแบนธรรมดานะครับถ้าเราบี้หรือมีอะไรสอดใส่อยู่ไหนมันก็กลายเป็นเชือกกลม เห็นไหมครับเนี่ยมันเป็นช่องอยู่ด้านใน ครับ นะครับเชือกรองเท้า เชือกเป็นแบนเชือกนั่นที่เราเห็นอยู่เห็นไหม ไปดูนะครับอันไหนที่โบราณที่เกิดจับดูลองไปจับดูอันนี้ก็เป็นอีกชิ้นหนึ่ง เห็นไหมฮะเป็นการถักทออีก ทั้งสาย แล้ววัสดุที่ใช้ก็เป็นแบบนี้ เห็นไหม เชือก webbing เห็นไหมครับ มาอันนี้มาต่อ ในเรื่องที่นะครับน้องเขาทำเชือกตอนนี้นะครับรอเปลผ้าร่มนะครับที่จะแนะนำไปนะครับ ตอนนี้หมดแล้วนะครับหมดแล้วตอนนี้กำลังสั่งให้หน่วยทางหน่วยทางนั้นเขาไม่รู้เขาติดต่อกันให้ผลิตเพิ่มเติมแล้วนะครับรอสัปดาห์หน้ามานะครับตอนนี้มีคนสั่งจากก็ยังประกอบเชือกไว้รอนะครับ ในชุดหนึ่งที่จะนะจะประกอบให้มีอะไรบ้าง1เปล นะ2ทำเชือกหัวเปลให้ นะครับเชือกหัวเปลให้แบบนี้เลยนะครับ3 carabiner นี่ให้ตัวนี้ไปเลยเนี่ยเดี๋ยวให้น้องไปเลยตัวเนี้ยชุดเนี้ย นะ12กิโลนิวตันให้ไปเลยเนี่ยตัวเนี้ยในชุดนี้ในละติ3นะครับจาก นะครับได้เจอเชือกชนิดนี้มานะครับ เชือก webbing ชนิดมาทำสายเปให้ โดยใช้เชือกชนิดนี้ นะ ปกติเชือกแบนทั่วไปไม่มีไส้นะครับอันนี้เป็นชนิดพิเศษ นะครับ ทำให้ไปข้างละ3เมตรเลยนะครับเปยาว2เมตร อันนี้ยาวเส้นละ3เมตรรวมเป็นยาวทั้งสิ้นจากท้ายยันหัวเชือก3 6บวกอีก2 8เมตร หาพื้นที่กลางเอาด้วยเลย เดี๋ยวจะแนะนำวิธีในการผูกในการติดตั้งเปให้ด้วย นะครับ นี่คือหนึ่งชุดที่จ่าจะทำให้1เปล2เชือกหัวเปลนะครับ3นะครับ ก็จะเป็น carabiner 4นะเชือก ส่วนราคาที่คือพวกราคาก็เดี๋ยวจะแจ้งไปให้ทราบหากใครสั่งมานะครับค่าส่งค่าอะไรนะครับ ไม่แพงนะครับไม่แพงอย่างที่คิดนะครับในราคาที่และใช้ได้ดีบอกเลย หอเล็กกว่านี้อีกนะเดี๋ยวจ่าจะเสร็จเดี๋ยวรอเปมานะเดี๋ยวจะมานำ ให้ดูว่ามันมีอะไรยังไงของดียังไง เราพร้อมติดตั้งขึ้นให้ดูด้วย นะครับ นะ ฝากนะครับ ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับ แล้วมีอะไรนะครับคลิปหน้าเดี๋ยวคลิปหน้าจะมา อะไรนะเดี๋ยวค่อยบอก นะเสาร์อาทิตย์นี้ว่างด้วยเนาะ เดี๋ยวมาดูรถจ่าจะทำอะไรชีวิตประจำวันของจ่า ครับ สวัสดีครับเตรียมรับรอเป้อย่างเดียวครับเดี๋ยวทำเชือกหัวเป้แล้วพอส่ง โอเคนะครับ